ผมสนใจที่ค่าเฉลี่ยของพันธุกรรม
ครับ
คำว่าค่าเฉลี่ยของพันธุกรรมหมายความว่าเอาไก่เข้ามาตีสิบตัว
ครับ
ต้องได้สไตล์การชนคล้ายๆกันอย่างน้อยแปดตัว
ยังไงครับ
คือเราต้องต้องเริ่มจากจินตนาการที่เราอยากได้ก่อนถูกไหมครับว่าเราอยากได้ไก่สไตล์การชนแบบไหนซึ่งแน่นอนอันดับแรกคือไก่ที่ที่ผมเลี้ยงหนึ่ง
อ่า
speed ขาต้องดีครับ
ครับ
สองเป็นไก่คุมบนนะครับ
ไก่คุมบน
ครับสามเนี่ยจะต้องมีลูกจุกจิกคือไม่ใช่เลี้ยวเอาแต่หัว
นะฮะ
เอาหูเนาะคุณต้องกัดต้องมีลูกจุกจิก
จุกจิกซ้ายมั่งขวามั่งกัดมั่งแข้งหน้าเสิร์ฟ
อ่าต้องมีแข้งหน้า อ่าใช่ครับซึ่งตรงนี้เราก็ต้องเริ่มจากการดูก่อนว่าเราจะเอาข้อดีของไก่มาผสมกันยังไงถูกไหมฮะซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาสายพันธุ์เนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่าไก่ที่จะมาเป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ยเราต้องคัดจากฝูงที่มีค่าเฉลี่ยในแบบที่เราต้องการเช่นนะครับเราไก่พนัสมา
ครับ
เราต้องคัดเลือกจากฝูงที่เป็นไก่ยืนแกนเหนียวแน่นนะครับสปีดขาดีแล้วก็เลี้ยววงคอ
อื ม ในฝูงนี่คือ ฝูงที่เรามองว่าเราชอบเชิงนี้แหละ
อ่า
เราก็ไปหาแหล่งมัน
ใช่ครับหมายความว่าสมมติว่าเราไปซื้อไก่จากบ้านลุงคนนี้
ครับ
เราจะต้องดูเลยครับว่าไก่ของบ้านลุงคนนี้เอามาสิบตัวตีเหมือนกันสิบตัวไหม
อืม
นะครับถ้าสิบตัวตีเหมือนกันสัก
ครับ
เจ็ดแปด ตัวใช้ได้แต่ถ้าสิบตัวมีเก่งแค่ตัวเดียวมีสไตล์แบบนี้ที่เราอยากได้ตัวเดียวไม่เอา
เอามัน ไม่เอา
เพราะนั่นคือค่าเฉลี่ยฝูงใช้ไม่ได้
อ๋อ
เหมือนกันครับเราอยากได้ไก่กัดเราไปซื้อบ้านนี้
อืม
เราก็ต้องดูไก่บ้านนี้เอามาสิบตัว
อืม
กัดประกบกัดเหมือนกันสิบตัวไหมอย่างน้อยที่สุดต้องมี
อืม
เจ็ดแปด ตัวต้องประกบกัดแบบที่เราต้องการแบบนี้เราเรียกว่าค่าเฉลี่ยฝูงที่มียีนยีนเด่นในลักษณะที่เราต้องการเราจึงมาใช้เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ครับ
อืม อย่างตรงนี้คือเป็นความรู้จากที่เราเรียนมาด้วยไหมครับเป็นแนวทางในการบีดหรือการพัฒนาจากที่เราเราได้ร่ำเรียนมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มันก็เลยทำให้ได้ตามที่เราต้องการ
ครับใช่ครับ
ออกมาแล้วปัจจุบันนี้ก็คือได้ตามที่ต้องการ
ก็ผมว่าปีนี้เป็นปีที่ผมพีคมากนะครับตอนนี้ขายจนไม่มีไก่หนุ่มจะขายนะครับ
<laughs> แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ที่ไหนฮะ
ตอนนี้ที่หลักๆเลยคือตลาดอินโดกับตลาดทางลาวครับ